หนึ่งวันพันเหตุการณ์เช้ามื้อนี้ก็สิเป็นเช้าวันที่สามสิบนะคะ หมู่บ้านของเฮาก็สิเป็นมื้อห้างบุญมื้อเตรียมเครื่องเตรียมหยังเฮ็ดบุญนะคะ วันที่สามสิบเอ็ดสิเป็นบุญบ้านเฮาเด้อจ้ะก็เลยสิมีการแบ่งพูดแบ่งเนื้อกันนะคะ อันนี้ฉันก็ไปเอาพูดเนื้อมาจากเฮือนนานะคะ พูดเนื้อพูดนี่ราคาห้าร้อยบาทนะจ๊ะหญิงได้ประมาณห้ากิโลค่ะ ได้หลายอยู่เด้อจ้ะพี่น้องค่ะ ก็เลยสิไปเตรียมเนื้อเตรียมหยังนะคะ ไว้ทาต้อนรับแขกที่มากินบุญอยู่เฮือนเฮาเนาะจ้ะปั่นจักรยานไปเอาจ้ะเฮือนสาวทมก็สิอยู่ใกล้ๆกันกับเฮือนเฮาเนาะค่ะ ปั่นจักรยานหรือว่าย่างไปก็ฮอดแล้วจ้ะพี่น้องค่ะ เป็นบ้านใกล้ๆกันเนาะค่ะหลังติดกัน อันนี้ก็สิเป็นแม่ฉันนะคะกำลังข้างหม้อเตรียมถ้าต้มเนื้อตุนเนื้อนี่แหละค่ะ เนื้อมันก็สิหยาบแหน่จักหน่อยนะคะเฮาก็สิทำการอุบการต้มเลาะออกจากกระดูกนะคะต้มไว้ถ่าพี่ถ่าน้องมาเนาะค่ะ เสื้อสีฟ้าๆที่ยกกระดกน้ำตาลสดอยู่นี่ก็สิเป็นพ่อของฉันนะจ๊ะ ส่วนผู้หันหลังอยู่นี่ก็เป็นหลานน้อยมีนาจ้ะ อันนี้ก็เป็นลูกหลานที่มาแต่กรุงเทพนะจ๊ะก็สิมาสวัสดีทักทายกันเนาะค่ะ เพราะว่าต่างคนต่างมาแต่ไกลๆนะคะ บางคนมาจากชลบุรีมาจากระยองนะคะก็มาสวัสดีทักทายกัน อันนี้สิเป็นหมากกระบกนะจ๊ะหมากกระบกยังบ่ทันได้ขั่วจ้ะเพื่อนสาวเอามาให้นางบอกไปขั่วเองเด้อนางให้มาประมาณเกือบโลนึงนี่แหละหญิงพอดีได้กับแกล้มให้พวกผู้ชายเพิ่นกินเนาะค่ะ ได้เนื้อมาแล้วก็ข้างหม้อนึ่งข้าวนะคะนึ่งข้าวบ้านฉันก็ยังเป็นเตาถ่านเตาฟืนแบบนี้อยู่เด้อจ้ะหญิงเฮือนครัวเฮือนฉันก็ยังบ่มีอยู่จ้ายังบ่มีเงินเฮ็ดนะคะพี่น้อง อันนี้เป็นต้นมะกอกพันปีเคยรีวิวไปแล้วหลายรอบนะจ้าเบิ่งโลดหญิงเอ้ยหน้าฤดูการเก็บเกี่ยวมะกอกนะคะใบมันหล่นหมดแล้วหญิงเอ้ยหมากมันก็เริ่มหล่นนะคะมื้ออื่นจังสิมาเก็บเอาให้พี่ให้น้องเบิ่งสิเก็บเอาไปแช่ช่องฟรีซไว้ถ้าไปกินกรุงเทพเนาะหญิงคือฉันเฮ็ดให้เบิ่งในคลิปหั่นแหละค่ะเอาไว้ใส่ตำบักหุ่งนะคะได้กินโดนโดนค่ะอันนี้สิเป็นสวนผักของอีพ่อนะคะเราปลูกผักไว้ยามหนาวนูทางกินผักกินหญ้าจ้าน้ำประปาก็บ่ได้ใช้ดิหญิงเอ้ยพ่อฉันเอาน้ำมาจากหนองน้ำที่อยู่ข้างๆสวนผักนี่แหละค่ะตักใส่บัวมาหดเอาจ้าแต่ละมื้อละเว้นน้ำประปาบ่ได้กินเงินลาวดอกหญิงเราตักน้ำมาจากหนองนะคะเอามาหดผักต่อนะจ๊ะใช้ชีวิตแบบพอเพียงนะคะผักก็เป็นผักปลอดสารพิษนะคะที่เพิ่นปลูกไว้กินเองเนาะจ้ะหญิงผักบุ้งก็นานสองนานพุ่นเด้อหญิงพ่อฉันปลูกไว้เอาไว้ให้แม่ขายก๋วยเตี๋ยวนะคะอันนี้สิเป็นพูดหัวหนังเด้อจ้ะอีพ่อได้มานะคะก็สิเอามาต้มใส่หม้อก๋วยเตี๋ยวไว้แบบนี้แหละค่ะต้มไว้เปื่อยๆนะคะไว้ถ้าเลาะเอาแต่เนื้อมันไว้ถ้าจิ้มแจ่วกินเนาะจ้ะส่วนหนังนี่แล้วก็สิเอาไปหมักไปเฮ็ดไปแช่น้ำเกลือไว้ถ้าเฮ็ดหนังเค็มนะคะเอาไปตากแดดไว้ถ้าให้เฮาไปกินกรุงเทพอีกจ้ะคันว่าได้มาอยู่บ้านเนาะค่ะแต่ละมื้อละเว้นมีแต่เวียกแต่งานบ่ได้อยู่ได้เซาเด้ค่ะพี่น้องยิ่งมื้อนี้เนาะค่ะแฮ่งเป็นมื้อห้างบุญนะคะเตรียมแนวอยู่แนวกินท่าต้อนรับพี่น้องตอนแลงญาติพี่น้องหมู่บ้านอื่นเพิ่นสิมากินข้าวบ้านเฮาเพราะว่าบ้านเฮามีบุญบ้านเนาะจ้ะประเพณีอีสานบ้านเฮาก็สิเป็นแบบนี้นะคะบุญบ้านใดไทพี่ไทน้องเฮาเพิ่นก็สิแวะไปกินข้าวบ้านนั่นนะคะอันนี้ก็สินึ่งข้าวจ้ะถ้าญาติๆอยู่บ้านใหญ่เพิ่นมากินนำพวกเขาประยมเขานั่งพี่นะคะญาติอีกเฮือนนึงเพิ่นสิมากินข้าวนำเนาะจ้ะอยู่คนละหมู่บ้านนะคะหมู่บ้านฉันมันก็สิมีบ้านน้อยกับบ้านใหญ่มื้อนี้เป็นบุญบ้านน้อยไทบ้านใหญ่เพิ่นก็สิมากินข้าวอยู่บ้านน้อยนะคะหญิงเอ้ยเธอเหลียวเบิ่งแนวใส่ข้าวฉันโลดตั้งแต่ฉันเกิดมานะคะตอนนี้อายุสามสิบสี่ ปีฉันก็เห็นแนวใส่ข้าวอันนี้ของแม่ฉันแล้ว <laughs> ทนทานอีหลีค่ะ ใส่งานนี่ว่าแม่นเกิน สามสิบ ปีแล้วหญิงเอ้ยเดิมเมนูแรกแหกหมานของบ้านมีบุญมีงานเนาะจ้ะก็สิเป็นซอยจุจ้ะซอยจุกับแจ่วขมๆนะคะฉันก็เคยบอกเนาะหญิงว่าร้านฉันขายก๋วยเตี๋ยวนางพี่เพิ่นมาเพิ่นก็อดสั่งก๋วยเตี๋ยวบ่ได้เดะจ้ะแม่ฉันก็เลยบอกว่ากินเลยไม่ต้องสั่งมื้อนี้ปิดร้านนะคะแจกบุฟเฟ่ต์ก๋วยเตี๋ยวให้ญาติพี่น้องที่มากินบุญเลยค่ะ
ไป สั่ง
<laughs> กางเกงสีชมพูคนนี้ก็จะเป็นน้าแอลนะคะพี่มีนากับแม่เพิ่นนะคะน้องสาวของเฮาก็ไปเตรียมงานบ้านแอลนะคะน้องอิวนะคะกางเกงสีชมพูนี่นะคะเพิ่นสิมีงานหมั้นมื้ออื่นเช้าจ้ะพี่น้องจ้าไม่โสดแล้วนะคะหลานสาวของเฮาเลยได้แบ่งหน้าที่กันกับน้องสาวค่ะน้องสาวเฮาก็สิไปซอยงานอยู่บ้านน้าแอลนะคะเตรียมงานมงงานหมั้นของเพิ่นทั้งพุ่นเพิ่นก็ยากนะคะส่วนเฮาก็เตรียมเครื่องเตรียมของต้อนรับญาติพี่น้องที่สิมากินบุญและก็ขายของซอยร้านแม่ฉันนะคะอันนี้ก็สิเป็นพวกญาติๆจากบ้านใหญ่เด้อจ้ะเพิ่นมากินข้าวนำบุญบ้านน้อยเนาะค่ะไทบ้านใหญ่เพิ่นก็มากินข้าวนำก็สิเป็นครอบครัวของทางประโยมเขาเอ้ยแจมเขานางพี่นะคะอันนี้ก็สิเป็นน้องชายนะคะหน้าคุ้นๆบ่หญิงตามกันมาแต่กรุงเทพพู้นแหละค่ะนิกกี้นะคะเป็นแฟนของนางอุยนางอุยก็เป็นน้องสาวของนางอิ๋วที่สิหมั้นมื้ออื่นนี่แหละจ้ะชายเวงก็มาเติมพลังนะคะก่อนที่สิออกไปสู่สนามรบเหล้าเบียร์นะคะพี่น้องเมืองโลดมากินข้าวฮองท้องก่อนจ้าจังสิไปกินเหล้านำหมู่นำพวกได้เนาะค่ะมาบ้านแต่ละเทื่อก็เต็มที่แบบนี้แหละจ้ะชายเหวงของเฮานะคะสู้ไม่ถอยจ้ะไปแล้วจ้ะพี่น้องคะมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกการติดตามรับชมเด้อค่ะพี่น้องสวัสดีปีใหม่นะคะมาเด้อจ้ามากินบุญบ้านนำกันค่ะ
ก็เลย